สบายดีตอนเช้าๆทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องอูเนาะแล้วก็โกับสองน้องอูร้องสารมื้อนี้น้องอูสิมาเฮ็ดอ่าขนมเฮ็ดขนมเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อมื้อนี้เป็นมื้อห้างหากระเกียมเฮ็ดบุญห่อข้าวสลากเนาะซึ่งบุญห่อข้าวประดับดินสุดแล้วนี่น้องอูไปทานมาเนาะแล้วมื้อนี้มาทานบุญห่อข้าวสลากบุญห่อข้าวสลากก็คือเป็นคล้ายๆกับบุญห่อข้าวประดับดินนั่นแหละที่แบบว่าเฮ็ดอ่าพาเข้าให้ญาติพี่น้องผู้ที่ร่วงรับไปแล้วหรือว่าอ่า สลองผลละปลูกที่แม่ว่าเฮาหันได้เก็บเกี่ยวมาฮะนะแล้วก็มาเฮ็ดผ้าเข้าอีอย่างไทยพย้พญานิพนพี่น้องผู้ที่ร้องรับไปแล้วลงวัดแล้วก็ถาวายให้แกพระเฮ็ดบุญเนาะไม่ก็เป็นบุญหนึ่งนี่น้องอู้กับแม่สิเฮ็ดเป็นเฮ็ดข้าวหนมเฮ็ดข้าวหนมไว้ใส่ผ้าเข้าแล้วก็สิเฮ็ดวุ้นแล้วก็สิเฮ็ดขนมเฮ็ดวุ้นแล้วก็สิแต่งกินเล็กๆน,น้อยๆแล้วก็สิเอาไว้ใส่ผ้าเข้าม,มืออื่นส่วนเรามื้อวานน้องอู้สิอ่าเฮ็ดคลิปตัวนี้จะเฮ็ดเกี่ยวกับ การห้างหากัดห้างหากักเทียมเนาะส่วนมืออื่นแล้วยังคอยซีแบบว่าเอออันอีเมียเฮ็ดพระเข้าเลยน้องอูซิท่าอีเมียเฮ็ดพระเข้าซึ่งน้องอูคือสิบุด้เฮ็ดดอกอีเมียเฮ็ดบะฮูเฮ็ดมีแต่สลายมีแต่เบิ้งอีเมียเฮ็ดเนาะว่าเบิ้งวิธีอีเมียฮ็ดขนมกันเลยเนาะแต่ว่าขนมนี้แม่แม่จะบมเฮ็ดขนมเทียนแม่จะเฮ็ดเป็นขนมมามันมันมันด่างเนานี่นี่แม่เอาบันด่างมันนึ่งนึ่งแล้วมามาเฮ็ดเป็นเนานี่มาบีบี้บีให้มันให้มัน ให้มันมุนอยวน้องอูซีไทยเนี่ยเห็ดดีๆก่อนหลังจากที่แบบเหาไปนึ่งให้มันสุกเอามันด่างไปนึ่งให้มันสุกแล้วเหาะบอบีบให้มันมุนละเหาจะใส่แป้งแป้งเขาเนี่ยวะแม่เขาจา้างเขาเนียวเขาจ้างเขาเนี่ย,าายแต่ว่าอันปกติฮั่นยุเบือน้องอูมันจะมาเฮ็ดขนมเทียนถ้าเป็นยามนี้นะแต่ว่าแม่ว่าอันปีนี้เปลี่ยนสูตรโบเห็ดขนมมันโบเฮ็ดขนมเทียนและเฮ็ดมาเป็นขนมบันดางแบบนี้หอหมเลยกินเาะ ครับว no. <c oughs> ่านเนาะแต่ว่าอีเม็เฮ็ดนี่โบมีใส่เนาะเฮ็ดเป็นแบบว่าใส่แป้งใส่มันด่างนี่เลยก็เฮ้ยมันเป็นสีนี้เลยสินะ <c oughs> เป็นกะทินี่ <c oughs> นี่เป็นมันที่เขานึ่งแล้วนวดแล้วม,มานวดให้มันนั่นให้มันเปื่อยถทีอยวเมย์เขาถอยู่ยวเอาแป้งข้าวเหนียวออใส่ แป้งข้าวเหนียวใส่เครื <aría> <the those. S 1> ่องท่งอ๋อแป้งข้าวเจ้าอันนี้าซื้อเมาเด้ออันนี้ผมทำเครื่องท่งเลยวันเครื่องท่งอ่ะโบวี่แดงซีเขียนส่วนปลาส้มทึบแดงพอแล้วพอแล้วเอาที่ใส่มลือก็ซื้อเลยซะเอาท่งหนึ่งแล้วตัวนี้เครื่องเออแล้วตัวนี้เครื่องหนึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุ่งนึ่งข้าวเงหนึ่งข้าวเจ้าเครื่องหนึ่งข้าวเจ้าเครื่องท่งติ่งเรียบร้อย คนแล้วเอาที่ใส่ป่ะเอาที่นี่ก็เปลี่ยนอันกกยอ,อันนั้ำตาลไข่ปลาใส่น้นำตาลไล่บอก็ใส่มันพอดีรสมาเลย มากว่าอใส่ไ้มากเลยม,ม้ว่าใส่ได้ใส่เข้าไปเครื่องทอง,ง,งน้ำตาลนี่อ,อ,อเอากะทิอ,อกะทิใส่ <c oughs> ออหอมก็หอ,อมแม่คิดว่มันยานเหมือนบู ไผ่เลยพูดเอามันสิพื้นพุนอะไร่ือนี่อ่อเ็้แออทิใส่คนบานี่ยเงตัวนี้อูยังบ่เคยกินเดอ้อ <c oughs> อีแม่ก็ฮ็ดครั้งแรกในชีวิตคือกันแม่คิดได้มั้เอาดีๆเด้อเสียสรางไม่ได้นะ เห็ดออกมาละไอเนี้ยสะอีก <laughs> <c oughs> บ่ยี่แหนี่ซอกต้องมันนี้นมันโลเนึงน่งเนาะ พออยู่วะนองลูกพอเาาหรอวะมันโบนนราณเลยเพราะว่ากะทินี่พอแล้วอือโอ้มีเกลือได้ไดม,มีเกลือได้แะระดับน้ำตาลได้อยู่เอาวะน้ำม,มีเหรอบได้ยบได้ยน่าไ,ไ,ไ,ไปเอาน้ำดื่มเลยนี่เมีนวดเข้ากันและเนาะ นี่นวดจนเข้ากันเลยนะคนไอ้ป่นี่เ่าเกียมห่อบ่แม่อไอเ้อเสนพอแล้วแม่มันมันเละละโอ้ยเละปูเป็นเด้อโ่านอ,อันนี้เ่าเฮ็ดอันนี้แล้วเ่าก็ห่อเลยแบบเ่าโบต้องมีใจมันเพราะว่าอันกะทิก็อยู่นี่แล้ว,ว,ลแบบวน้ำตาลก็กอยู่นี่ละ,ะ,ละแมนอันผู้ใดมกักอันลดเกลือก็ใส่เกลือน,น้อยนึงเจบาความหม่ว่าเพื่อมันนัวเพื่อมันวานวานนัว มากอันใส่เกลือกับโบไซวันนี้เราจสเกี่ยมห่อกันเลยนี่แม่นวดเลยอ่ะเอาเห็ดกับเจ้าคั้นแป้งให้ขนมมาเนีอันนี้ว่าคั้นแป้งให้เป็นขนมเทียน ขนลยาเ็นคาเป้กตอนเมา่เทนบอกเม่นางเห็ดเออเฮ็ดข้น,ขนมมยน,นางอก็เ,เชขาวนมเทียน,นะ,ะโอนาคาเหมือนกันโเคยโบได้ยินซื้อขนมนีดจะเคอนขนมเทียนขบุ้งซื้อเนาะเออขนมเออนียบขนมเบืบ่อเงินวิธีแม่นางเช้ขนมแมนมเอ้ยแมยนางเช้ขนมเทียน่อจ้อันนี้เม่หูเห็ดเมอกูบอกม่บุ้งหูเมย์จะเป็นข้าวห พ่อพี่ไอ้ผมไปแล้วเบื้องเม็นางเฮ็ดโอ้ยเป็นขนมนี่แม่อ้วนเฮ็ดกันกินตลอดฮั่นเข้าไปอย่ยงไรก็เออขนมเทียนป๋องเหาฮั้นหม้อขานุ่มเน่บหลักพันเข้าใจว่าขนมเฮ็ดเดินข้าวหนมเน่บสิละแล้วพ่อข้าวเฮ็ดพันเฮ็ดพันขนุมแลข้าวต้มเออเฮ็ดข้าวต้มพัดนะข้าวหนมเนบนะเข้าใจแต่ข้าวหนุ่มเน่บมึงว่าข้าวหนมเนบมันคือห้องข้าวหนุ่มเฮีย เพือ่อนคู่อะแม่นางเพื่อนคันเพื่อนทัดอันเอาน้ำเสื้อเอาล่ายแล้วมาแล้วแล้วเออเพื่อนเพื่อนบุคอลย,ยอดเธอละน้อยคันขนมมันนี้ค่ะต้องค่อยใส่ละน้อยคันมันยังแค้นอยู่หัวก่อีกไม่ตู้กะม่ตู้แม่นางกับไปตองใส่น้ำมันโอ้มือจอจุดน้ำมืดมั้กินอันนึ่งมาจนติดไปตองใ้อ,อ,อ่นางค่า เอาใส่เส้นต่อเท่านั้นส้มมันบ่มอกกันแล้วมันชิ้นเนี่ย<ม>เขา้า<ม>เข้าเนี่ยหั่นนั่นแป้งข้าเหนียวนั่น,น,น,นท่งนึงเหาก็ใส่ข้าวเจา้าเครื่องถงุงกระเล็บก็ขันมาเร่อน,นั่นเ<ม>ข้าเหนียวส้อมท่งเัาใส่แป้ขงข้าวเจ้าอันท่งนึงดงเ,เนื้อหั่นโบแคบงบอ่บอนบบเดือน่ะบอดีเราคันจริงกับเพียงเรา มือเหีอเอเห่ยวนี่คัมนี่กินข้าวเ,เซาใินะเออแมนต้มกับเ,เย็นอ่ะ,อะขา้าวเศามากินกันก็เปียกเส้นแล้วทุกคน<ด>มื้อนี้พ่อน้องอูสิมาเด้อไม่ได้พ่อมาวันที่1พ่อก็ต้องมาทุกทุกวันที่ทุกทุกทุกวันที่1ของทุกทุกเดือนพ่อจะมามา,มาประมาณ5มื้อแล้วพ่อก็จะกลับเพราะว่าพักเบียร์แล้วนั้น e a ต t ฟู u l ขนาดงามเลยนี่เพชรตันนี้เัาได้สองสำนตระเพงโบร้ณองยาวอันนี้มันโองอ่ะใบกล้วยห้าออมาไหมใบกล้วยยาวๆโูที่บ้านเกือไบโซบุ้งจังค่อยได้อันซ้กอกเดียอเดียวนี่ก็งาม้วนี่ใส่มอกเลยมีแต่ปีนี้แล้วมาห่อขานุ่มหนังเมเมบริโภค แต่ละปีน้องอู๋บริไดเฮ็ดได้นี่นะเพราะว่าน้องอู๋อยู่เมียงนี่พี่กายกับบริไดเฮ็ดเนาะเมือก่อนเนาะพี่กายกับบริไดเฮ็ดน้องอู๋กับเมือก่อนพี่กายหลายปีละบริไดเฮ็ดอันเดียไปแล้วห้าปีสัปดาห้าปีเนาะห้าปีเต็มบริไดเฮ็ดอันเดียไปเลเพราะว่าตั้งแต่ไปเหียนแล้วน้องอู๋กับบริไดเฮ็ดเลยออกจากแม่ไปแล้วค่ะห้าปีเต็ม จตกนิ้ข้ต้มกนิ้ขต,ต,ขตเอาอันมันต้นหมาหอเนะไล่ไล่ไลมเราเห็ดนอเนือ้อกระสนึงย้อแล้วก็มูอันไอ้นีมูหามหมูไอต้นมาแล้วจะทำกันที่น,นอลอะเดี๋ยวนี้ผู้มีใครละทำเป็นมแม่ยุ่มทำแม่บุเฮ็ดแม่ไปซื้อเอามือปีนี้มียุ่หหวย กล้ที่เป็นแม่คนได้ละกอยู่ี่เป็นแม่นได้ละมมนไากินเฮ้ิมาเอา <laughs> <laughs> นางเอ็นคือชิบุญฮือกันเนาะเล้งท่านจงบุมาให้ข้าวเนาะบุญฮือบุญฮอข้าสตุน <c oughs> มาเวอยู่สตุลโบเว ขนมทีเ่เอาเฮ็ดนึงสุกแล้วเนาะนี่สุกแล้วอันนี้น้องอูกก๋กับแม่ก็สิี่เกียมเอาไว้ใส่อันอันนั้นมืออื่นเอาไว้ใส่อันห่อเข้ามืออื่นจะเฮ็ดผพาเข้าเนาะแล้วจากน้อย,ยอันท่าแรงๆหน่อยนึงน้องอู๋กับแม่จะไปอันตลาดแล้วก็ซี่อันเกียมเครื่องมาเนาะตอนนี้อยลองซานฮอนขนาดตอนนี้แดดออกนี่ <c oughs> พอหาก็มาฮอดเนาะสบายดีกล้องเลยแม่พอ โอ้ยเว้าวดีดีอีพ่อห้าก็มาเตเวียงจันเนาะมายามอีแม่เพราะว่าเดือนหนึ่งจะมายามบ้านเทื่อหนึ่งประมาณสี่ห้ามือเลยครับี่สาวเน็ดเจ็ดี่หพ่อสิไปเชียนี่นะไปเชียละพักฟ่อนไปเสียพักฟ่อนเมื่อยเนาะแม่ก็ดีใจมีลูกมาห้าม,ม,มีมีสาม,มีมาหา อายต้องอู้ก็มาเนาะแต่ว่าเราไปเสร็จแล้วเออแล้ววันนี้อันน้องอู้กับแม่ไปซื้อเครื่องมาแล้ววันนี้สิเกียมเครื่องเฮ็ดวุ้นเด้อทุกคนเฮ็ดวุ้นใส่ผักเขาฮะน้ำอย่างทิ่มทิ่มทิ่มกินแร่แหละม,ม,ม,มันบูดว่ะสั้น อันนี้อันนี้น้ำเชี่ยวเห็ดวุ้นเนาะแต่ว่าเาเอาใส่อันนี้ตึกอเขาจะเอืนน่อนเดี๋ยวว่าใบเตยเออเ่าคั้นใบเตยใส่ให้มันหอมเนี่ยตรงนะถ้ามันว่านม,มันคือว่านนี่นะเจะ้าฮะโอ้ยเต้มาหันเต้เบิดย่ามันเดี๋ยวห่อที่ทาเบิร์นวิธีเห็ดวุ้นอีแม่ก่นอนเนาะเดี๋ยวดังไฟก่อนขั้นตอนแรกก็ใส่วุ้นลงไป ว<ม>ุ้นตีไม่เอาวุ้นตีใส่น้ำบุ้นตีใส่น้ำก่อนเอาตีใส่น,นัำนได้าเนย่างินแกหนึ่งถุงหวกรงามๆ <c oughs> ตั้งแต่พระเจ้าบ <c oughs> นเน,น,น,มมนื่ใส่น้ำมีต้อนใบ่ออะคาล้ววันนี้ถ้ากระเทาป้าไปเลยมืนกับแข้งเลยวันนี้ เขไปต้ตมพาต้บบไมไลมโอ้เป็นกระบวนกบงอะไรกันแนไปบ้นทงนึงแล้วใส่น้ำหนึ่งสามลิลนาะใส่น้ำสามลิตรอันนี้เขาได้สองลิตแล้วเนี่ยสองลิลเอาน้ำไปตือฮิดทอซีมบอกบอ เมียต้องไปเคี่ยวใส่น้ำหอนนี่มึงซอก่อนเดี๋ยวบอกผ้าเดี๋ยวเจววันนี้เขาสิทับไข่ไข่ไส้นอะสูตรแม่น้องอูดอนี่เด้อสูตรมวัมวลเลย โบเฮดทน้ามันฮ้องก็ตีไข่ใส่หไหมโบอ,อันนี้ตีใบที่ซื้อนะเออ,ทอ,ท,อทอกทอกอกะทิใส่ม่ใส่นนี้ไม่ตีเหมือนใบที่ซื้อก็ใส่ไล่อันนี้โบมักใส่ไล่กับโบซ่ พ่อพอดีนะท่องท่องน,นึงกับป่องนึงอันนี้พ่อว่ะมาใส่น้ำตาลนาลนี่ออาไ้เอาไปข้างไปหมน่วุ้นนอกระซีได้ออกสีแบบเขียวๆน้อยนึงนี่นหขัขคางมอเนาะ อะบุญดีแม่น,นี่บุญม,มัวตัว<ม>จะไงน้องอูซีอันเกี่ยมเฮ็ดอันเครื่องไปแจกตอนดึกเมื่ออื่นเมื่ออื่นตอนประมาณสามสีม่โมงตอนเซาอ่ะอันนี้มันทีมีอันกะที่ กะทิแล้วกมีวุ้นมีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็บาชิบาคิมาแตเอาไข่อาง้ลงคนไปโดนหมวยเอาไข่ลงมันเามันห้อเมันตอออ่ทาคือมันห้อกับมันหลังจากที่เกี่ยวมามันฟุตแล้วนาองันี่เอาใส่ไข่เข้าไปหมแม่ใส่ไข่ที่เาตีกับน้ำกะทิฮะใส่ไข่แล้ต้มเป็นบุลนึงแล้วเากะปรุงมันมั ป้าให้มันเย็นแล้วก็มาใส่ผ้าท่าดเนาะวิ่งใส่ผ้าท่าหรอคุณป้าให้มันเย็นเนาะใส่จอก <c oughs> เออใส่จอกใส่จอกแล้วป้าเย็นคันป้าให้เย็นแล้วมันเป็นก้อนเป็นก้อนมื่อนี้เลยเนะเาะปุ่งไปแล้วก็หามเริ่มหายไอ้เร่างนั้นมันก็แล้วเนาะเดี๋ยวปล่อยให้อีเมย์ปุงก่อนอือหมดหน่อยนึงไปพดหน่อยนึงอีเมย์ก็ปรุง แน้วแม่ลองอูกาชิตักใส่ใสจอกมอนเริ่มเย็ยนแล้วมันก็นเริ่มแข็งเริ่มเย็ยนแล้วมันก็นจะแข็งทำนี้บอกอืมยูทูบม,มันได้ว้ายเอาไปกลางก้อนนะ ไม่เอาตัวแ่็งแล้ววันนี้ขอ,องแบบว่าโอ้สมพรอถ้าเบื้องบาามันแข็งมาแล้วทุกคนว่าสิเป็นเราได้เบอร์รยี่แมตตตักก่อนนี่อันนี้เอาไว้ใส่พาเข้ามืออื่นเนาะ เดี๋ยวมื่อ,อื่นแต่ว่าคลิปตัวใส่พักเข้าเมื่อ,อื่นนี้น้องอูจะแบ่งอีกเป็นคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเพราะว่ามันจะนยาวไปให้น้องตุ๊กแดน้องกุ๊กกิก๊กแดเพื่อกันน้องเฮ็ดเพื่อแพร่ก,กัน,นเฮ็ดบุญอเอาเฮ็ดบุญเมื่อื่นน้องอูก,กับแม่ก็ซีตื้นมาเตะเด้อเฮ็ดเบี้ยแล้วกะอันยายพาเขา้าใส่เหงืยนแล้วกะ็ใส่บาสเนาะนี่เดี๋ยวถ้ายอีแม่เฮ็ดแล้วเลยเนาะ หลังจากที่เฮาเกียมเครื่องไว้มลานอ่ะก็นอาหารคาวอาหารหวานใส่มักมันใส่อันอีอย่างทุกอย่างอะเนาะลงไปในกระทงนี้เพื่อว่าเอาไปยายห่อเข้าเวลาที่อันห่อเข้ากลางคืนตอนเวลาประมาณสามโมงเนาะให้ผีบบมีญาติแล้วก็ยายให้เจ้าที่เจ้าฐานอยู่ในเืินในซานเฮาเนาะอันนี้เฮาก็จะเกียมใส่ฮิดเป็นกระทงแบบนี้เนาะมี อาหารขาวหวานมีข้าวมีอันใดที่นอ้องคือน้องอูใส่เนาะมีมักส้มแดมีมักมันแดมีอ้อยแดมีข้าวแดมีทุกอย่างเลยเนาะแล้วกะ็มีซีนแดน้อยหนึ่งใส่ย่างละน้อยให้มันเต็มกระทงเนาะและะ้วก็เมื่ออื่นเซาประมาณสามโมงตอนเซาหรือว่าสี่โมงเขาก็จะเอาไปยายห่อข้าวให้ผีโบมีญาติมากินเนาะและะ้วก็เมือ่อนี่ เขาก็จะยายแบบนี้เนาะยายไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆให้ติ่มเนาะนี่ใส่ไปมีมากม้มีอีอย่างไผยยักทานอีอย่างก็ใส่ไปเนาะอ่าบางคนกะจะยายตามแคมทางได้ยายตามหอได้ยายตามอ่าเฮือนตามซานเนาะบุญห่อข้าวสาราเาก็จะเิ็งแบบนี้เนาะใส่ไปมีอีอย่างเขาก็ใส่ไปตามที่เฮามีเนาะ ใส่ไปประมาณนี้ใส่ไปเรื่อยๆใส่ไปจนจนจนของกินอยู่ในกระตาที่เกี่ยมไว้หันหมดก็จะประมาณนี้น้องอนี่น้องอูก,กับแม่ก็ฮิตเวียกมุดมือทุกคนฮ็ดเวียกมุๆๆๆดมือเลยเกี่ยมของอยู่ของกินออกตลาดซื้อเครื่องซื้อของไม่อย่าง อันเดียวกับใกล้จะเมิลนละนองนี่ใส่ไปเรื่อยๆหมด แล้วเฮากะอย่าลืมใส่ยาสูบทุกคนนี่ใส่ยาสูบใส่ยาละกอกเนาะใส่ในนี่ชือว่าเส็จเหี่ยมหอยเนาะเครื่องทีน้องอูเกี่ยมไว้อ่าไปแจกยู่อันกลางทางมืออื่นแล้วก็ไปแจกยู่อันตีนเหอนอนะไม่เนาะสี่เสานี่ จะมีของขาว่ะนวก็ซะมียาสูบแต่ว่ามันต้องมีคำมากนะแต่ว่าน้องอูบูมีคำมากเลยว่าใส่ยาสูบแทนนะอันนี้ก็เป็นเครื่องที่จะเกี่ยมใส่ผ้าขาวมืออื่นมีโมกมีมักหมอกมักไม้แล้วก็มีขนมจะอยู่ในเฮือนแล้วก็มีวุ้นเนาะก็มีข้าวปุ้นแต่ว่าข้าวปุ้นท่านเอาไว้ใส่มืออื่นแล้วก็นี่มืดเพียงเท่านี้โอ้ไข่บุได้ทุกคนก็จะไข่กับปุ้นใน้เบิ้งไข่กระปี่นี่ข้าวปุ้นมอนี้เห็ดเวียวหมดมือเลยเนาะ อุ่นวายนี่นี่เขาปูนกับน้ำหวานใส่ถุงชไปเข้าตู้เย็นออันนี้ใส่ตู้เย็นไว้อื่นซาจังว่าอุ่นปากอันนี้กระตุกกันหมดแล้วคลิปนี้กระซิปิดเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้เด้อเด้อบ๊ายบายอีเมี๊ยมื่อยพอนั่งอยู่พุ่นเนาะพุ่นมือตึกตืออยู่พอก็กินข้าวอิ่มละอุ๊กซีลาทุกคนไปก่อนเด้อแล้วคลิปมืออื่นจังซีลงใหม่นี่บ๊ายบาย